สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เอ่อวันนี้นะครับมีลูกค้าจาก เอ่ออำเภอเมืองนะครับจังหวัดยโสธรครับผม เอ่อได้โทรมาสั่งซื้อเครื่อง แซด ซี แซด ที นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบพัทนะครับเป็นเครื่องยนต์สิบแปดแรง รุ่นติดไดสตาร์ทนะครับมีสวิตช์กุญแจพร้อมนะครับผม นี่นะครับ สวิตช์กุญแจสองลูกนะครับแถมมาให้ แบตเตอรี่ไม่ได้แถมให้นะครับแล้วก็มีสาย ขั้วบวกขั้วลบด้วยนะครับ สายสีแดงเนี่ยจะเป็นขั้วบวกนะครับ ส่วนสาย ตัวนี้ครับไม่มีสีนะครับเป็นขั้วลบนะครับ จะติดมาด้านในนี่ครับ นี่ครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับรับประกันสามปีเต็มครับผม ช่างก็ทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับใส่กรองอากาศด้านหลังด้วยนะครับ กรองอากาศค่อนข้างจะใหญ่มากเลยครับ วันนี้ไปส่งเองนะครับอยู่ที่บ้านลูกค้านะครับผม อยู่อำเภอเมืองนะครับยโสธร น้ำหนักเครื่องก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลนะครับไม่รวมของเหลวครับผม อยู่ด้านข้างครับ ท่อเสียอย่างใหญ่เลยครับ ไอ้ลูกค้ามาเอาคุบยับหน้า
เอาเถอะดีกว่าที่ว่ามันเลยอยู่เลย
เออแล้วตัวหนึ่ง นี่ครับเติมน้ำมันน้ำมันเครื่องของคูโบต้านี้ขนาดสี่ลิตรนะครับเนี่ย สี่ลิตรครับผม ก็จะ เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเครื่องหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ สิบแปดแรงครับผม เครื่องยนต์สิบแปดแรงก็จะมีอยู่สองรุ่นนะครับแบบ เอ่อ มีแบบสตาร์ท มอเตอร์สตาร์ทนะครับไม่มีสวิตช์กุญแจไม่มีสายขั้วบวกขั้วลบให้ ไม่มีไฟหน้านะครับอีกรุ่นหนึ่ง ตัวนั้นจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ อ่าครับผมเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับเดี๋ยว ทำการเติมน้ำนะครับ เติมน้ำ ใส่หม้อน้ำนะครับ เมื่อกี้ผงกันสนิมก็เพิ่งเติมไปนะครับ ทำไมหลายๆรถไม่สามขวดรถ ไม่อีก
ฟองหม้อน้ำหน่อยแค่โอ้ยมันบ่มีกล้วยบ่เฮ้ยกล้วยจะหม้อน้ำแต่ยาว่ามันมีเครื่องวะ มันเนี่ยมันเงียนมันเนาะ ก็จะซื้อกล้วยมาดีกว่ามาให้บ้านเลย
นั่นบอกแล้ว
นักกว่าเลย
ทำไมหลายๆอย่างวะ
สี่แล้ว
สี่ห้าหม้อน้ำใหญ่เลย
หก หกสี่มาหกกว่าเจ็ด
หม้อน้ำใหญ่เลย
เห็นบ่ เออพอดี
ห้าสอง
เอาปลามาเฮา
ปลาไม่เวลาขายหม้อน้ำใบหมอนใบหม้อน้ำหน่อยเด้อ ปลาเป็นหม้อน้ำรุ่นหน่อยเด้อ
เดี๋ยวมาเติมน้ำมันกันนะทีนี้
อ๋อใหญ่เลยคนละกองเลยคนละรุ่นเลย ที่แน่นๆเด้อ เออ ความร้อน ไว้โซล่า
เอาขวดน้ำมาก่อนห้อง ขวดน้ำแล้ว น้ำมันดีเซล บี เจ็ด นะครับ เห็นซ้ำไหน เออเห็นอยู่วะ
อืม
เห็นนิดนึง
อืม
เอาไปยังเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาเติมให้เพื่อนไหม เดี๋ยวซื้อมาเติมไหม
ยึดที่หรอกยึด
เดี๋ยวลองเครื่องซะก่อน เดี๋ยวซื้อมาเติมไหม เอา เอาพอได้ลองก่อน เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันมาเติมให้ใหม่นะครับเพราะว่า ขึ้นมาอยู่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าถังน้ำมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ
แถวบวกแถวลบใช่เออ
เอาไปไกลได้บัด เดี๋ยวสายนะครับใส่
ว่าอย่างเงี้ยได้ใหญ่รวมเลย
ขันใส่นะ
รวมบ่อย่ารวมมันจะบ้าไป
ขันใส่นิดนึง
ไหนมันเปิดปะ
สายนี่นะครับสายขั้วลบนี่ทำมาค่อนข้างจะสั้นอยู่นะครับ นี่ครับ สายขั้วบวกนี่ยาวมากครับ ตีตรงนี้นะครับ ประหยัดระยะกันนะครับนี่ แทนที่จะทำมาให้ยาวๆหน่อยครับ
เร่งเร่ง
เอาเลยใส่เลย เออ เออติดไปนะแบตเตอรี่ ไฟหนาเนี่ย โอเค เปิดปิดไฟหน้านะครับ เออเห็นไหมโอเค เจมันห่างจากนี้แล้วบ้าง เดี๋ยวเสียงดูด้านข้างนะครับ พอละเออ เบาๆ นี่ครับเสียงเครื่องอย่างแน่นนะครับ แซด ที หนึ่งร้อยแปดสิบ สิบแปดแรงครับ พอละพอละ โอเคครับผมนี่ครับก็ลองเครื่องประมาณนี้นะครับ
เสียงมันนิ่มเนาะ
นี่ครับเสียงเครื่องแน่นนะครับ
คอ ผมจะเลี้ยวเลย
ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งนะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับทั่วไทยครับผม เครื่องก็มีหลายเครื่องนะครับนี่ อยู่นี่ก็มีนะครับ แซด ที หนึ่งร้อยแปดสิบ ทางร้านมีอยู่หลายตัวนะครับ ติดไดสตาร์ทนะครับสวิตช์กุญแจนะครับ
ไฟมันเปิดได้เฉย
แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ
แบตเตอรี่อยู่นั่นเด้
มีครบทุกรุ่นนะครับ โทรสั่งจองได้เลยครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับผม ทางร้านก็จะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ